กำลังต้มมาม่า ผู้ลางคนสิมาเอามาม่า เฮาสิแกล้งเพิ่น เดี๋ยวสิเป็นจั่งใด ถ้าติดตามชมนะครับเด้อ ใส่มาม่า ใส่ผักเยอะๆ ใส่ไข่ด้วย โอ๊ย ยากเท่าวะ ใส่ไข่ด้วย ใส่ผักด้วย ใส่ผักสารพัดทุกอย่างเลยครับ บ่แซ่บให้มันฮู้ไป เขาทำงานหาเลี้ยงเราช่วงปิดเทอม เราก็ต้องดูแลเขาหน่อย โอเค โอเค ถอดปลั๊ก เป็นตาแซ่บบ่ครับ อันดับแรกเราก็สิใส่แมส ใส่แมสปิดดังอย่างดี เสียงรถมาแล้วครับ เสียงรถมาแล้ว ต่อไปจะเป็นการแกล้งคน ถ้าเบิ่งนะครับ สิเกิดหยังขึ้น ผู้ใด
เมียค่ะ
ฮะ
เมีย
เฮ้ย เดี๋ยว หยุด ห้ามเข้าบ้าน
อะไร
ไม่ใส่แมส
โอ้ย เพิ่งเอา
กันโรคโควิด
เอามาส่งตรงนี้
ล้างมือมาหรือยัง
ล้างมาแล้ว
ล้างมือมาหรือยัง
ล้างแล้ว
ไหน แบมือดูสิ
อะไรอีก
ฆ่าเชื้อหรือยัง
เอาส่งตรงนี้ไม่เข้าห้องก็ได้
เป็นอย่างนี้เหรอ ตัวแพร่เชื้อเนี่ยฮะ นี่ ข้าวอยู่นี่
นี่อย่างไง
ถือเอาดีๆ ต้มมาม่าสองห่อใส่ไข่ด้วย ใส่ผัก
โอเค
ใส่ไข่ไปด้วยนี่
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ใครนี่ใคร
เอาช้อนมาด้วย
<laughs> ฉัน เดี๋ยว อย่าไปใกล้
เอาช้อนมาด้วย
อย่าไปใกล้เขานะ เขามีเชื้อโรค อย่าไปใกล้ เอาไปให้เขาเลย
ไม่เอา
ไม่เอา พวกนี้ยัน
ลูกกำลังเกลียด
เอาให้อะ
พวกนี้ยันโควิด
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่เอาให้ดอกเขานะ
โอ๊ย ลูกก็ยันโควิด
เอาไป ต้องป้องกันตัวเองดีๆ นะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไป
โอ๊ย คุณได้ใส่ผักให้ฉันไหมนี่
มีการจ่มนำหลังว่าใส่ผักให้บ่พะนะ บางนี่เขาข้างพ่อวะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ภารกิจแกล้งเมีย ไม่ใช่เมียครับ แกล้งแม่บ้าน <laughs> สงสัยคงจะ งอน เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยเคลียร์กันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ